นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเลือกไมค์จากที่เป็น Audio Interface นะครับ ซึ่งปกติใน OBS เนี่ยเราจะมีหลายซีนถูกไหมครับ ซีนที่ หนึ่ง ซีนที่ สอง ซีนที่ สาม ซีนที่ สี่ อะไรก็ว่าไป แต่ว่าถ้าเราไป add แล้วก็ Audio Input Capture นะครับแล้วเราก็ตั้งไปเป็น External สมมุตินะครับ อันนี้กรณีที่เราต้องการจะเอาเสียงจากไอตัว Audio Interface หรือไมค์ข้างนอกนะครับ เราก็ถ้าเป็นมันจะมี สอง วิธี วิธีที่ หนึ่ง คืออที่เรา add เนี่ย add audio input เนี่ยอันเนี้ยไมค์เนี้ยจะดังเฉพาะซีนนี้เท่านั้น นะครับ ก็เลือกเสร็จแล้วตั้งเป็น external ใช่ไหมแล้วกดโอเคไป และเลือก device ไปครับอ่าอย่างผมเนี่ยตอนนี้มันมีไมค์อยู่อีกตัวหนึ่งคือไมโครโฟน เอช สี่ ผมก็เลือกตัวนี้ไปนะครับ แล้วกดโอเคไปครับ โอเค เมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะ มันจะเอ่อ external เห็นไหมไมค์ก็จะดังถูกไหมครับพอดังอย่างเงี้ยก็แปลว่ามันจะดังเฉพาะ เอ่อมันจะดังเฉพาะซีนนี้ มันจะดังเฉพาะซีนนี้ พอซีนต่อไปถ้าเราเลือกเป็นซีนต่อไป เสียงก็จะไม่มี อันนี้ก็เทคนิคเนี้ยก็เหมาะสำหรับรายการที่ซีนซีนที่ หนึ่ง อาจจะเป็น title รายการยังไม่ต้องมีไมค์ก็ได้ พอซีนที่สองปุ๊บ ซีนที่ สอง ก็อาจจะเป็นอ่ะเข้าตัวพิธีกรพูด และซีนที่ สาม กับ สี่ ก็อาจจะเป็นพวกวิดีโอ อาจจะต้องปิดไมค์ไม่ต้องปิดไมค์หรือเปิดไมค์พอเปลี่ยนซีนปุ๊บไมค์ก็จะดับอัตโนมัติ นี่คือวิธีที่ หนึ่ง ในการที่เราจะให้ ไมค์อยู่เฉพาะบางซีน นะครับกับวิธีที่ สอง กรณีที่เราต้องการจะให้ไมค์อยู่ในทุกๆซีน นะครับวิธีการก็คือเอาลบเดี๋ยวผมลบ external อันเก่านี้ทิ้งออกไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเเราไปดูที่ตรงตรง audio mixer ใน OBS นะครับ ในช่อง Mic and Aux ตัวนี้ครับ ตัว Mic and Aux ตัวนี้ให้เรากดที่รูปเฟืองครับ และกดที่ Property ครับ กดที่ Property เสร็จแล้วไปที่ Device นะครับ แล้วก็เลือกไอตัว Mic ที่เป็น external ของเรานะครับ สมมติว่าเป็นไมโครโฟน เอช สี่ ตัวนี้นะครับ แล้วกดโอเคไป อันนี้ต่อให้เราวิ่งไปซีนไหน เดี๋ยวผมอาจจะต้องหรี่เสียงนิดนึง ต่อให้เรา วิ่งไปซีนไหน ไอ้ไมค์ไมค์มันจะมีอยู่ audio อยู่ สอง ตัวที่จะอยู่ในทุกซีน นั่นคือ Mic and Aux และก็ Default Audio ไอ้ Desktop Audio ตัว Desktop Audio เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้ในกรณีที่มีการต่อวิดีโอคอล เข้ามาและเสียงใน Windows อ่ะมันจะเข้ามาในนี้ อันนี้จะควบคุมโดยใช้ Desktop Audio ก็ได้นะครับ แต่ไมค์ตัวเนี้ยเราเอ่อตัวเนี้ยมันจะดังไปทุกๆซีนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ สมมติว่าผมอันนี้ผมเลือกแล้ว ผมเลือกไปที่ Property แล้วก็เลือกเป็น Mic เอช สี่ นะครับ โอเค โอเค พอผมสลับ scene ไปไหนก็แล้วแต่ตัวไมค์ก็จะยังอยู่ครับ อันนี้กรณีที่ต้องการจะให้ไมค์ดังในทุกๆ scene ขึ้นอยู่วิธีการใช้งานครับ บางรายการก็บอกว่าต้องการให้ไมค์อยู่เฉพาะ scene ก็เลือก Audio Input ไปนะครับ เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ ขอบพระคุณครับ